สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ สีเขียวๆ สีลายลาย สีชมพู มีรูปแบบหลากหลาย นี่คือตะบองเพชรครับ วันนั้นผมไปถามเซียนใหญ่ย่านสุขุมวิทสนิทสนมกัน ช่วงคุยไปผมก็มองเห็นมุมหนึ่งของสวนตะบองเพชร ผมก็บอกอาจารย์ อันนี้ต้นตะบองเพชรพันธุ์อะไรเนี่ยสวยจังเลย ใครปลูกเนี่ย เขาบอกแม่คุณพี่แก๊สเชยจังเลย เขาเรียกแคนตัส เขาเรียกแคนตัส เอ้ยราคาขึ้นเลยอ่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อจากตะบองเพชรเป็นแคนตัส ราคาขึ้นเลย แต่สวยงามนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆ แน่นอนครับ อดไม่ได้บันทึกภาพถ่ายภาพ มาฝากมาบันทึกไว้ในรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด มุมมองความสุขความสบายใจสดชื่นนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆและตัวผมเองก็เป็นนักสะสม บางท่านสะสมสแตมป์บางท่านสะสมเหรียญบางท่านก็สะสมพระต่างๆนะครับ และนี่ก็เป็นตะบองเพชรที่เขาเรียกว่าแคนตัส สวยงามสวยงาม สวยงามหลากหลายนะครับ มีสีชมพู มีดอกตูม สีแสด สีน้ำตาล มีหนาม และรูปแบบต่างกันสวยงาม ผมก็ตัดภาพซูมเข้าไปนะครับ สีส้มๆก็มีนะ ยิ่งมองลึกเข้าไป โอ้ยิ่งสวยนะครับ ยิ่งสวย บางกระถางเนี่ยตะบองเพชรเล็กมากเลย แต่ว่าสวยงามมาก สีชมพูทั้งหมดเลยครับ คุยกันไปเอ่อคุยกันไปได้สักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่าเจ้าของเขามาแพ็คนะครับ มานำแคนตัสหรือว่าตะบองเพชรเนี่ย แพ็คส่งลูกค้า ก็เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าเขา ส่งขายทางออนไลน์ โอ้โห สวยงาม สบายใจแล้วก็ยังได้ตังค์อีก ก็วันนี้นำมาฝากทุกท่านครับกับตะบองเพชรหรือแคนตัสสวยๆ มามีมุมตรงไหนลองมาปลูกกันดูนะครับ สวยสบายใจอาจจะขายได้ตังค์ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ครับ